สวัสดีเพื่อนพี่น้องครับมีเสาร์วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแก่สุภบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอามันนี้อมินพาพี่ยางไปเลาะเบิ้งนะครับวันนี้งัวนะครับเข้าสนามนะครับพอสมควรอยู่นะครับ ในห่างคนสื่อนะ11,500นะเปิดราคาให้นะได้เลยนะครับ เอาเมื่อนี้บรรยากาศ นะครับ วัวนะครับเอื่อยๆนะครับไปได้เรื่อยๆนะครับ เอื่อยๆไปได้เรื่อยๆนะครับ งัวนะครับแม่แยกลูกท้องว่างจอยๆผอมๆกับนะครับเริ่มต้นก็10,000 กว่าบาทนะครับ ในห่างก็ให้แค่11,000นะครับ มื่อนี้นะครับ หนุ่มหน่อยร้อยเนื้อนะครับ สูง120นะครับ หนุ่มหน่อยร้อยเนื้อ สายขุนนะครับ สูง120นะครับ 11,000 12,000นะครับ 11,000 12,000นะครับ สูง125อ้วนๆนะครับ16,000นะครับมื้อนี้นะครับ 16,000นะครับราคามื้อนี้นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างสูง140นะครับ12,000นะครับราคาเปิดมื้อนี้นะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่ขาวลูกแดงนะครับ12,000นะครับในห้อยซื้อนะครับในห้อยต่อกันนะครับว่าท่านใดกันนะครับ เพิ่นจะเอา13,000นะครับ ทีมงานเวียดนามกับมาอยู่นะครับแต่ว่าบ่หลายนะครับ เริ่มเข้าแล้วนะครับ ต่อราคางัวอยู่นะครับ 17,000ตัวใดนะครับงัวเนื้อนะครับ งัวอ้วนนะครับ สูง140บวกนะครับ อ้วนๆนะครับ
ซื้อ9,000แล้วให้แล้วเขาไม่ขาย
19,000 19,000ได้แล้วนะครับ ห่างเวียดซื้อนะครับ แม่ลูกสูง130นะครับ บ่วันไหนเนี่ยมีคนมาให้ราคา10,000 <laughs> นะครับ ให้ห้อยมาให้ราคากัน10,000นะครับแม่ลูกนะครับ
ถ้าไปหาอาบังเกอย่างเทียบผม
ซื้อตัวหนึ่งนะ
จุดได้ทาได้ทุกคนครับยามเช้าโต้ลมหนาวครับ
19,000นะครับ ตัวหนึ่งสูง
ยามเช้าเลย
145บวกนะครับ
โต้ลมหนาว นะครับ
ในหอยมันเปิดมา20,000นะครับ
แล้วหมูให้หมานกันนะครับ แล้วก็มาเอาน้ำมันไว้กันครับ
ได้กันมา20,000
บางคนอยากได้นะครับขายวัวยังไม่ได้นะครับ นะห้อยบางคนก็ว่าแบบนั้นนะครับ
39,000
แต่เป็นของธรรมดาครับจะเอามาขาย อยากได้น้ำมันขายงัวไม่ได้ก็ลองดูสิครับ เอาที่ไหนมาซื้อกันนะครับ
39,000ดิ
หาเช้ากินค่ำกันทุกคน นะครับ
สองตัว
อยากจะทาฟรีมาเลยครับมาเลยจุดได้ทาได้ทุกคนในกระทะเนี่ยเอามือจุ่มได้เลย
สองตัว 39,000ครับ
นะครับมาจุ่มมาทากันฟรี ไม่ต้องเสียค่าตังค์ครับ เกิดพ่อบ้านแม่บ้านเกิดหุงข้าวทำครัวอยู่ที่ครัวนะครับ จะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ เกิดน้ำมันมาลวกแขนลวกขากับน้ำร้อนลวกไฟไหม้เนี่ย ลวกชุบเดินไปเอาน้ำมันทาไม่พองครับถ้าทาทันไม่พอง แต่ถ้าพองไปแล้วก็ขายต่อกันไป
งัวจอยนะครับ
งัวสวยนะครับงัวสวยครับ
น้อยให้ 8,500
เนี่ยอยู่ใกล้ๆสมุนไพรเนี่ยรอบตัวผมเนี่ย
นะเปิดมา 12,000นะครับ
นะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ
เปิดมา 12,000
ซื้อไปแล้วถ้าใครซื้อต่อก็ให้เขาไปต่อก็ได้ครับแล้วแต่เรา
งัวจอยงัวผอมนะครับ ลูกประมาณ5ตัวนะครับ
เพราะงัวมันงามงัวมันสวย
เขาหากันนะครับ สูง 140เปิดมา12,000ให้หอยมาให้ 8,500
นะครับ ถ้าปวดใจเมื่อยมาหาผมกันจะปวดเอามือจุ่มได้เลยทุกคน
ครับ
ถ้าใครจุ่มมาครับเขาโทรหาผม
มื้อนี้บรรยากาศก็เรื่อยๆนะครับ ทีมงานเวียดนามก็เห็นนะครับ ทีมเดียวนะครับมาโซนท่านี้นะครับซื้องัวนะครับ
หลายเรื่องครับ
เป็น ประมาณ 4-5 คนนะครับ ประมาณ2ทีมนะครับ เวียดนามนะครับมาหายางซื้องัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวนี้นะครับ
ผู้ชมกับพ่อมีปลาปลายนะครับ เมื่อวาน FC บอกว่าอยากได้โคมแม่ลูกนะครับ โคมแม่ลูกสีแดงๆนะครับแอดมินยังหาโตคือบ้านพอนะครับ มีห่างมาให้12,000นะครับ สูง125นะครับตัวบักโพนะครับบักโพร้อยเนื้อนะครับสูง125ในห่างมาให้12,000วันนี้ก็มีแต่งัวห่างนะครับงัวจอยๆนะครับ กับร้อยเนื้อนะครับ งัวเลี้ยงก็ บ่คือดอกนะครับงัวเลี้ยงบ่คือมื้อนี้นะครับ หาตัว เป็นตะคือบ่ได้นะครับ นะครับ งัวสาวๆก็สูงนะครับแดงๆนะครับ สูง140บวกกับ 20,000 กว่านะครับ 26,000 27,000นะตึงนะครับตึง ตึงเกินนะครับวันนี้นะครับ ผู้หน่อยใส่นั่นก็ประมาณ12,000นะครับ ใส่นั่นก็12,000เล่งไปทางใดก็บ่คือดอก บ่มีตัวคือเลย อ่ะงัวเนื้อขายดีนะครับนะครับ ขายเป็นงัวเนื้อได้ขายอยู่นะครับงัวมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศทางซื้อขายต่อรองกันนะครับทางงัวเนื้อนะครับก็พอไปได้อยู่นะครับ งัวเนื้อพอไปได้นะครับมื้อนี้นะครับ ในห้างเนื้อก็เข้าหลายนะครับในห้างเนื้อก็เข้าหลายอยู่นะครับแต่ว่าเวียดนามนะครับ เวียดนามบ่หลาย ในห้างเนื้อก็ซื้อนะครับหลายนะครับ ใส่นะครับ เดี๋ยวไปพายางลองไปเบิ่งซื้อจักบาท ได้ไปแล้วนะ16,000นะครับ
โอ้สนามโดนปานนี้ยังบ่ทันจักคน
นะครับ บรรยากาศจ่ายเงินกับมีป้าปายนะครับ นะมันจับจ่ายเงินกันนะครับ ได้ขายงัวเนื้อนะครับ ได้ขายเป็นงัวเนื้อนะครับ บ่นะครับงัวเลี้ยงบ่คือนะครับวันนี้นะครับ นะครับ หนุ่มน้อยๆก็ได้ขายนะครับ นะครับ ใส่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อกันตัวละ 5,000 ครับ เพิ่นซื้อ 5,500 สหนุ่มน้อยนะครับ สูง115บวกนะครับ
หลายบาท หลายบาทโพด
ผู้น้อยสูง115บวกนะครับ120นะครับ
ซื้อเหล้าสยามทะลุตน ลุดตนกันเลยซื้อ
5,500 เป็นสิขาย7,000นั่นนะครับ ผู้น้อยสูง120นะครับ นะครับ ทางเพิ่นก็ ซื้อขายกันอยู่นะครับได้ขายหลายนะครับวันนี้ครับงัวเนื้อนะครับ เพราะว่าในห้างเนื้อยังเข้าบ่ทันได้เต็มที่นะครับ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า เวียดนามน่าจะเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับมื้อนี้ก็ยังเอื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าเวียดนามกลับตรุษจีนบ่ทันกลับมานะครับ มีแต่ในห้างไทยนะครับเวียดนามมาทีมเดียวนะครับ เห็นประมาณ5คนนะมื้อนี้นะครับ ก็พอได้ขายนะครับ งัวเลี้ยงก็นิ่งเลยนะครับงัวเลี้ยงนิ่งนะครับ แต่ขายแต่งัวเนื้อนะครับมื้อนี้นะครับ